อ้ย perk perk แอบอะ
ก็ ก็อาจจะมีขนนกมี ย่องเบามีแล้วก็ฮิวตัวเอง
อ๋อ
เออ
ย่องเบาคือย่องไว
ก็ ย่องไว
เออนั่นแหละ
ย่องเบาดูแบบ
โจร
คือคือคือโจรเลย
ไปขโมยอะไรสักอย่าง
โจรเหรอ
ไม่คือกูก็พยายามที่จะแอบแบบที่เล่นแล้วไงแต่มันแบบแอบแล้วเหมือนแบบหน่วยก็เห็นอยู่ดีอ่ะก็เลยแบบโอ้ไอ้เหี้ย
แล้วด่านใครสุดได้ด่านเชลลี่กูเซ็งเลยนะจริง
มิชลี่เอาด่านยากไปแน่เลย
เอาด่านแลบ
ใช่เหรอ
เดโมกอกอน
เมื่อกี้มันมีมิดบริดจ์
อ๋อ
โอ้
ใช่ เนี่ยมีคนเอาด่านนี้ไป
อันเนี้ย อันอันเนี้ยอันเนี้ยมาเข้าไป
เอาเหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่
เรียกว่าด่านเชลลี่
โอ้ยด่านนี้เหรอ
ด่านเนี้ยโคตรเกลียด <chuckles> แต่เกลียดน้อยกว่าไอ้ด่านจิ๊กซอว์นะ
นั่นใครน่ะ นั่นกรีนี่นั่นกรีรอด้วย
ตั้ม
กรีคือใคร
มึงนั่นแหละ
ไม่ใช่กูปั่นไฟอยู่
ตั้ม
อ้าวเหรอแล้วแล้วนั่นใครทำ
อ้าว
ตั้ม
เจอเครื่องปั่นแล้ว
ปั่นอยู่ ปั่นกับนวยอยู่
ได้ยินเสียงคนอุ๊ย
อันนี้อยู่กับมาร์คใช่ป่ะเนี่ย
เจอโทเทม
ใช่ใช่แนนซี่คือผม
ปลดโทเทมก่อน
อันนี้อันไหนอ๋ออีกตัวนี้คือแนนซี่อ่ะ
อุ๊ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ยตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้กูแอบก่อน
ไอ้เหี้ยไมเคิลเมเยอร์ปะวะเพราะเชลลี่มีนะ มีเสียงหัวใจปะอุ้ยขอโทษ
ไม่มี
ไม่มีใช่ปะไมเคิลเมเยอร์แน่ๆเลยเว้ย
เฮ้ยมันเดินผ่านไปแล้วอุ้ยมีเสียงหัวใจแล้ว
ตัวอะไรวะ
เออเมื่อกี้ไม่มีเสียงหัวใจเลย
เฮ้ยมีแล้วไม่นวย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  อ๋ออีอีล่องหนอีอีเวดอะ โอเคไปละ เฮ้ยมามามาหน่วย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 ระวังหน่วยระวัง
โอ้
อุ้ยตีไม่โดน
ไม่ได้เอาเฮกรูม
เฮ้ยตีไม่โดน
ลืมวิ่ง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 
เชลลี่ตีว่าวสองรอบ
อ้าว
เอาตี
กดโทเทมแล้วหนึ่ง
สงสารหน่วยจัง ใครแกะโทเทมอยู่ข้างเรา
เชเชเชอรี่เอาคืนแล้วอ่ะ
เราเอง เอาแล้วนี่เราเดินผ่านไปไม่เห็นเลยเนี่ย
เชอรี่คุมอ่ะ
เชเชลลี่เป้าใช่ปะ ไอ้เหี้ย
ไอ้
ปั่นก่อนปั่นก่อน
เชอรี่แม่ง เหมือนจะหายตัวแต่ก็ไม่หาย
คือเฝ้าตั้งแต่แบบ
ใคร
มาละมาละมันตามมาร์กละตามมามาละ
สี่เครื่องเลยเหรอ
ไม่ไม่เชอรี่เฝ้าอยู่มาร์ค
อ้าว กี้เห็นมันพุ่งมาหามาร์ค
ไม่ ขึ้นไปแล้วมาร์ค อ่ะลงมาแล้ว
ตรงใครใครไปช่วย
ใครเข้ามาครับ
เชอรี่ไม่ยอม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครไปช่วยช่วยนัดหน่วยนะบ้าเดี๋ยวมาจะ วิ่ง
กูซ่อมอยู่ซึ่งไกลมาก
เราเรามา แต่หน่วยหน่วยจะเข้าเฟสสองแล้วสิ
เฮ้ยมีคนมามีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมาร์ค อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตั้ม หลบหนีเร็วหนีเร็วมี Borrowed Time
รับให้ละ
ทันปะ เมื่อกี้ทันปะ
ท่านท่านท่าน
ทำไมรู้สึกว่าซ่อมช้าจัง
อ๋อ เชอรี่ตามมาอีกแล้ว
เชอรี่เอาให้ตายเอาจริง
มันเข้าใจผิดว่าหน่วยเป็นเราหรือเปล่า
เออ
อ่า
ไม่เชอรี่มัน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 เอาหมดอะเอาจริง
มองเห็นชื่อ
toxic มันท็อก
spacebar เปล่าวะ
ใช่ใช่
space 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 ไม่
ปั่น
space ก็คือดอง
ช่วยไงดีวะเนี่ย
แต่เมื่อกี้ก็คือมี Borrowed Time ไม่หรอ
ติดปะหน้าติดหรือหรือว่าไม่ทันวะ ไม่เมื่อกี้นี้ที่เชอรี่ตีโดนอะคือตีโดนมาร์กเว้ย
น่าจะติดปะ
อุ้ย เหี้ย
โอ้ยเมื่อยแล้ว
เชอรี่
ใครใครไปช่วย
มาไปช่วย
เทลลี่มัน toxic อยู่เหรอ
ถูกต้อง
ใช่
เฮ้ยเฮียจัง
เครื่องปั่น อ้าวมาร์คไม่มี
ไม่ไม่ไม่เชเชอรี่หายตัวอยู่เมื่อกี้นี้
ไม่มีบอลโล่
น่าจะตายแล้ว
เชอรี่หายตัวมันเลยไม่ติดบอลโล
เออ คอมเมนต์ด่าเลย
มีใครปั่นอยู่ปะ
กูเพิ่ง
มี
อันนี้
ปั่นเสร็จไปเมื่อกี้
ปั่นแต่ว่ามันมีแมวขึ้น
แมวขึ้นจริงด้วย เออเชอรี่เล่นตัวนี้ work กว่านะ
อีเชลลี่เหรอ
ใช่มันเป็นตัวที่เหมาะกับเฝ้ามากๆเลยเว้ยตัวเนี้ย
อืมก็มันก็เล่นอยู่แล้วป่ะตัวเนี้ย
ใช่ตั้งแต่รอบรอบล่าสุดมันเปลี่ยนเป็นฮิวบิลลี่ไง
อ๋อ toxic player ก็ต้องเล่นตัวนี้แหละ
เสียงใครเคาะเลยวะ
อ๋อโทษที
อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
เลิก
เมื่อกี้แมวขึ้นอ่ะ เครื่องเราประมาณสาม
อุ้ยเชอรี่อยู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 ่ตรงอยู่ตรงสวน
โอ้ยไป
ซึ่งกูกำลังจะไปสวน
ไปแล้ว
เมื่อกี้อยู่ก็เห็นแมวขึ้นแล้วก็แบบอยู่ตรงหน้าเลยอะตกใจอะ เราเรา regroup กันหน่อยไหมมีใครอยู่ไหนบ้างอ่ะ
บอกไม่ถูกเลยอะมึง
แมวขึ้นอ่ะ
อยู่ชั้น ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ชั้นหนึ่ง
กูกูอยู่ตรงสวนตอนเนี้ยฉันรีบไปละ
นางนางมาทุบเครื่องเราแล้ว
กำลังจะไปสวนสวนไปยังไงก่อนดีกว่า
อยู่ตรงกลางไงมึงเออ
สวนอยู่ตรงกลางเลยอะ
มาเบาๆนะมึง
นัดวิ่งมาเปิดประตูเคาะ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 
หายตัวแล้ว
กูอยู่สวนแล้ว
มาละมาละสวนมาละมันมาที่สวนละ
นางผ่านหน้าเราไป
มาดูเครื่องที่สวนละ
โอ้โหทำลายเครื่อง มาร์คมาร์ค
อุ้ยเกือบ
อุ้ยมันเดินผ่านกูไป กูกำลังเก็บกุญแจเลยไอ้สัตว์
อุ้ยกลับมาอีกแล้ว
กลับไปไหน
กลับมาที่สวนไปแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน เข้าเครื่องสัตว์
ล่อมันแถวนั้นหน่อยสิของเราประมาณเจ็ดสิบแล้ว
นี่มันอยู่สวนนะเนี่ย
เออ
แมวเด้งรัวๆเลย
ไม่สวนเป็นตรงกลางไงล่อไงเดี๋ยววะ ตั้มตั้มแมวขึ้นปะ
ขึ้น
โอเคโอเค ผมมาขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ
ขึ้นเหมือนกัน
อ้าว
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วเหมือนกัน
ไม่ขึ้นแล้ว
ว้าขึ้นแล้ว ทำไมทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ เปิดตู้จ้า
โอ้โหเปิด
มันอยู่ไหนอะมา
อยู่ที่สวนจ้า
ก็กูก็อยู่สวน
อยู่ตรงสวนจริงๆอ่ะมึงแต่สวนมันก็แอบกว้างอะนะลูก
มันเดินผ่านกูไปแล้ว มันเดินเข้าไปในตึกเราอะ
เออ เออมามามาปั่นกัน รุมปั่น
เราแอบอยู่ในตึก
กลับมาอีกแล้ว อีเหี้ย
เราแอบอยู่มุมโต๊ะนางมาเปิดตู้ข้างๆเรา
อีกาขึ้นน่ะ
นัดนัดมึงอยู่ไหนนัดมึงอยู่ไหน
อยู่สวน อุ้ยเชลลี่
นั่นแหละมึงคือเห็นเครื่องนี้ป่ะเดี๋ยวพอเชอรี่ไปแล้วเรามาปั่นเร็วมารุมปั่นเลย
เครื่องไหนในสวนชั้นล่างใช่ปะ
ใช่ใช่ นัดนัดมึงอยู่ไหนมาปั่นเร็ว
ฮะ อยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
ก็ไอ้เครื่องที่เชอรี่ทุบเมื่อกี้เนี่ย เออเนี่ยเนี่ยอีกาขึ้นอีสัตว์ มึงลากตีนมาด้วยชัวร์ มาละเชอรี่มาละมึง
นางไปแล้วใช่ปะ
มาร์ค
ไปแล้วมันตามมาร์คอยู่มั้ง
ใช่
เครื่องอยู่ไหนวะ
กูควรปั่นต่อไหมเนี่ย ปั่นต่อแล้วกัน
หาเครื่องไม่เจออะเครื่องในสวนตรงไหนอะ
เราเราซ่อมอยู่อะ
ทำไมเรามองหาอ๋อเห็นแล้ว
มาแล้ว
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่แมวขึ้นมาแล้วจริงๆ
แมวไม่ขึ้น
ไม่มาแล้ว
มันอยู่กับมาร์คอยู่กับมาร์คอยู่กับมาร์คอยู่
ขึ้น เสร็จแล้ว ประตูอยู่ไหน
ประตูอยู่สองฝั่งอ่ะ
หายตัวไปแล้ว
แมวขึ้นว่ะมันอยู่แถวกูแน่เลย
มันมันมีมันน่าจะมี no one นะ
แมวขึ้นเหมือนกัน
น่าจะมี no one นะ
มันรอดักมัดอยู่
มาเปิดประตู
นางอยู่กับเรา
มาร์คเปิดอีกประตูอยู่นะ เชื่อเราควรแกนโทเทมก่อนมาวะ
นางไปแล้วนางน่าจะไปอีกประตูหนึ่งแล้ว
ใช่ถูกต้อง
เปิดได้ก็คือเปิดไปเลยนะ
ถูกต้อง ประตูไหนเนี่ยที่เปิดแล้วอะ
ประตู ฝั่งตรงข้ามกับไอ้ที่ปั่นเครื่องสุดท้าย นางมาหาเราแล้วนะ
อีนัททำไมอีกายังอยู่ที่หัวอยู่
คือขนาดมีกาอยู่ที่หัวอีเชอรี่ยังไม่เห็นกูเลยกูงงมาก
ไปเลยมึงอ่ะตั้มออกได้เลยนะตั้มออกได้เลย
ออกไปแล้วเราออกไปแล้ว
เอาเหรอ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 
กูจะรอชี้หน้ามัน อีกไหนอะไรกูที่
มาแล้วมึง
นี่ไงมาแบบหายตัว
ออก
บูลลี่
ไม่เป็นไรอย่างน้อยฉันได้คนนึงอ่ะ
มือ
มึงได้หน่วยเหรอ
ใช่กูได้คนนึงอ่ะ
ได้หน่วย